ไป ยิ้มไม่หุบเลยมั้ง
แกก็ช่างสังเกตจังเลยอ่ะ
แหมก็ฉันเป็นพี่เธอนะสาริกา
แล้วนี่ง่วงนอนหรือไงแล้วเนี่ย
ง่วงสิพี่แต่พี่เป็นคนหลับยากอะสิ
หลับยาก
เป็นคนหลับยากต้องกินยานอนหลับหลายเม็ดอะ
แหม จริงๆเลยเชียว นอนไม่หลับจริงเหรอ
นอนไม่หลับหรอกรู้นะว่าคิดอะไรอยู่นะสาริกา
ฉัน คิดอะไรรีบเปลือยฉันไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยเดี๋ยวฉันจะนอนละ
จริง นอนเลย อาตีเลย ลิเกเล่นไวแม่รีบเล่นรีบเลิกรางวัลได้แล้ว อยู่ทำไม
สะดวกกันนะ ตกใจ
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
จับตัว
นี่
อะไรเนี่ย
เขาเอง
อย่านะพี่นกแก้ว
ไม่ใช่พี่นกแก้ว
ฉันร้อนฉันจะนอน
มนรักเอง
เฮ้ย ตายแล้ว
ผวา มาบอกมนรักผวา
ขโมย
ไม่ใช่ขโมย
ขโมย
ไม่ใช่ขโมยไม่ใช่ขโมย
ไม่ใช่ขโมย แหมเสียง
ช่วยด้วย
โอ้ขโมยตำรวจคงมาหรอกสาริกาโอ้โหเรียก
เดี๋ยวเขาก็มา
โอ้
เดี๋ยวเขามา
ทำอะไรยะ
มึงจะร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ลงมายังไงเนี่ย
กูก็ตกใจมานี่
รู้ก็เจอสาริกาหนแรกก็ชอบเลยอ่ะ
คุกกัน วันนี้ก่อนบ่ายจะเอาเดอะคอมเมดี้ทำเมีย
อย่ามาพูดแบบนี้กับอมฉันนะ สาริการู้ตัวดีสาริกานะเป็นคนบ้านนอก และจะเชื่อพระองค์ได้ยังไง จะเห็นว่าเป็น ดอกไม้ริมทางจะมาเด็ดดมแล้วก็มาฟ้างทิ้งไม่ได้นะ
ห้ามทิ้งน้องสาวเขานะพระองค์
อย่ารังเกียจเลย
สัญญาว่าจะไม่ทิ้ง
มึงต้องดูแล
ถือว่า
ห้ามทิ้งกูนะ
ข้านี้รักเจ้าจริงด้วยใจจริงเลยนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งถ้าไม่จำเป็น
อ๋อ
ไม่เชื่อหรอก
โอ้คนสวยแก้มใส น้องโปรดได้รับด้วยโปรดจงช่วยอุ้มช
มึงเป็นปลาไหูลไง
อยากร่วมหมอนนอนคู่
กูหลับ
โถมพระทูเนื้อที่โปรดปราณีหน่อยนะ
แม่เพลงหน้ามันเกิน
ที่มอบใจ ให้เจ้าจริง ใช่อ้างอิง แม่หญิงจ๋าอย่ายามเบียดเบียดนา รักพี่ยาน้อยน้อง
ไม่อยากเชื่อคำชายแม้รักง่ายก็โง่อย่ามาโม ได้ไห
ไม่ โม้หรอก
พูดคำหวานหวานไว้แม้ว่าใครเชื่อคำก็คงน้ำตา
ตูดน่ารักจัง
คลอ รักจริงก็รีบจอง
ต้องรีบเลย
อยากได้ครองก็รีบขอ อยากได้รวมห้องหอ รีบมาขอสิพี่คะ
พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน เพราะไม่มีเงินเรื่องคงหมดค่า
คิดรวมของ
ขยันวิ่งจัง
ความดันขึ้นนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าลมอย่าลมหน่อยเฮ้ยนางเอกความดันขึ้น
ทำไม เอ้ย
ฮะ
เขายังได้อยู่อีกหลายสิบ
บ้า
พี่ก็ต้อง
ปี
รีบหา
หาอะไรอ่ะ
เงินตรา มาแต่ง
กลุ่มอุราเรือไหลรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขาแม้พี่เจ้ารักจริง
รักจริง
ก็อย่านิ่งนายแนง
จะหาเงินมาสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพงพี่จงรีบจัดแจ
มึงจะเล่นฟิตเนสไงนี่
ง
หาเงินปึกแดงแต่งเจ้าเลยเชียว พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน เพราะไม่มีเงินรักคงหมดค่า
คิดรวมของ พี่เบิร์ดก็ต้อง
จาน น้องแก้ว
รีบหา
หาอะไร
เงินตรามาแต่ง
กลุ่มอุราเรือไหลรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขา แม้พี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแนง
จะหาเงิน มาสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพงพี่จงรีบจัดแจง
หาเงินปึกแดงแต่งเจ้าคนดี
เฮ้ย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 
ไปแล้ว